คุณคะคุณรบกวนหลบหน่อยค่ะฉันจะจอดรถตรงนี้
จะให้ฉันหลบไปตรงไหนล่ะ เดี๋ยวแฟนฉันจะวนรถมาจอดตรงนี้เหมือนกัน เนี่ย ฉันถึงมาจองที่จอดรถตรงนี้ไง
นี่คุณที่จอดรถตรงนี้มันเป็นที่สาธารณะนะคะจองไม่ได้
ทำไมจะจองไม่ได้ก็ฉันมาถึงก่อนอ่ะ ฉันมีสิทธิ์จองสิ
แต่รถคุณเนี่ยยังไม่มาเลยรถฉันมาแล้วฉันต้องจอดก่อนสิคุณ
รถแฟนฉันยังไม่มาถึงก็จริง แต่ตัวฉันนี่ไงมาถึงก่อนแล้ว ฉันมีสิทธิ์ยืนจองที่จอดรถได้แน่นอน
ไม่ได้คุณไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้นะ
ฉันจะยืนจองใครจะทำไมเธอสิ ไม่มีมารยาทไร้การศึกษา ฉันยืนจองอยู่ก่อนแล้วยังจะมาแย่งอีก
ทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะคุณ
ผิดยังไง ผิดยังไง
เออใจเย็นๆทั้งคู่เลยครับ
พี่แชมป์ผู้หญิงคนนี้เขาจองที่จอดรถในที่สาธารณะผิดกฎหมายใช่ไหม
แม่ครับ การยืนจองที่จอดรถในที่สาธารณะไม่ผิดกฎหมายนะครับ
เห็นไหมเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไม่ผิดกฎหมาย
อ้าวเหรอพี่แชมป์
พี่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ ที่จอดรถสาธารณะใครมาก่อนก็จอดก่อน แต่การที่พี่ไปยืนจองที่จอดรถในที่สาธารณะแบบนี้เนี่ยมันผิดมารยาททางสังคมรู้ไหมครับระวังจะโดนรังเกียจเอาได้นะครับ
ฉันไม่สน ฉันไม่แคร์
แต่เมื่อกี้ผมได้ยินพี่พูดว่าแม่ผมทำตัวไร้การศึกษาไม่มีมารยาท
ใช่เมื่อกี้เขาว่าแม่แบบนี้เหรอพี่แชมป์
แบบนี้พี่ทำผิดกฎหมายเต็มๆเลยนะครับ ผู้ดูหมิ่นผู้อื่นซึ่งหน้า มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
อุ๊ย ไม่น่าปากดีเลยเรา
จำไว้นะครับพี่ อย่าไปด้อยค่าคนอื่นแบบนี้อีกนะครับกฎหมายใกล้ตัว
รู้ไว้อุ่นใจ
แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ